สวัสดีครับผู้ปกครองทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่กิจกรรม Portfolio Showcase ของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ห้องเรียน NewNormal ในวันนี้คุณครูประจำชั้น ขอนำเสนอคลิปวิดีโอประมวลภาพกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อให้ผู้ปกครองได้เห็นถึงพัฒนาการของนักเรียนครับ แต่ก่อนอื่นคุณครูขอนำเสนอสมาชิกในชั้นเรียนของเราในปีการศึกษานี้ครับ คุณครูประจำชั้นห้องเรียนป .หก ทับสองได้แก่ คุณ Kru Bright คุณครูอุ้ม และคุณครูตาล และสมาชิกเด็กๆ ที่น่ารักของเราครับ
ในปีการศึกษานี้ เราได้มีการจัดกลุ่มรายวิชาที่เด็กๆ ได้เรียนรู้ ได้แก่ กลุ่มวิชา Core Subjects Extra Subjects Extracurricular Activities
ใช่ค่ะผู้ปกครอง โดยในคลิปวิดีโอนี้เด็กๆ จะเป็นผู้นำเสนอสิ่งที่ได้เรียนรู้ และสิ่งที่เด็กๆ คิดว่าสามารถนำไปใช้ต่อยอดในชีวิตได้ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญทุกท่านรับชมได้เลยค่ะ
หนูได้เรียนรู้เกี่ยวกับการใช้ทักษะในภาษาไทย เช่นการเรียนรู้ชนิดของคำ การใช้คำต่างๆ เช่นคำเป็น คำตาย คำนาม คำกริยา รวมถึงโวหาร และยังได้แต่งกลอนสุภาพ เช่นกลอนแปดหรือกลอนกาพย์ยานีสิบเอ็ด การนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน นำไปใช้ในการเขียนหรือการอ่านหนังสือ หรือการใช้ในชีวิตประจำวัน การพูดนำเสนองาน ขอบคุณค่ะ
รามบริหาร ต้นอะไรก็ได้แต่ต้องลงท้ายด้วยสระอาเริ่มแข่งอยู่ชลบุรี
ในรายวิชาคณิตศาสตร์ได้เรียนรู้เกี่ยวกับร้อยละและอัตราส่วน และได้เรียนรู้เกี่ยวกับเศษส่วนและทศนิยม สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ เช่นการคิดเงิน และการใช้อัตราส่วนในพื้นที่เพื่อใช้ในการย่อส่วน ขอบคุณค่ะ
รายวิชาวิทยาศาสตร์ ผมได้เรียนรู้เกี่ยวกับการต่อวงจรไฟฟ้า อนุกรม ขนาน และผสมผสาน ประโยชน์ในการใช้ในการใช้ชีวิตประจำวัน คือ การต่อวงจรไฟฟ้าพื้นฐาน เพื่อใช้ในชีวิตประจำวัน ขอบคุณครับ
เห็นไหมเห็นไหมว่าเกิดอะไรขึ้น อ่ามีขึ้นนะเห็น
เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับเกม Scratch โดยใช้ตัวแปร Variable ใช้สร้างโค้ด ใช้ทำโปรเจกต์ใน Scratch เช่น สร้างโค้ดหาค่า บี เอ็ม ไอ และการหาข้อผิดพลาดของโปรแกรม และแนวทางในการแก้ไขปัญหา
การใช้ในชีวิต คือสร้างเกมที่เนี้ยทำรายได้ได้ และสามารถเรียงลำดับขั้นตอนในการแก้ไขปัญหาและใช้ โฟลว์ชาร์ต
ในรายวิชาสังคมศึกษา ผมได้เรียนเรื่อง พุทธประวัติ หลักธรรมทางพุทธศาสนา ศาสนาต่างๆ ภูมิศาสตร์ และอื่นๆ การนำไปใช้ปฏิบัติตนตามหลักธรรมทางพุทธศาสนาเพื่อไปใช้ในชีวิตประจำวัน เป็นต้น
ได้เรียนรู้เกี่ยวกับวิชาประวัติศาสตร์ ก็คือประวัติความเป็นมาของรัตนโกสินทร์ โดยการนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน ก็คือนำไปประกอบอาชีพโบรานักโบราณคดี แล้วก็นักประวัติศาสตร์ครับ ขอบคุณครับ
เราได้เรียนเกี่ยวกับ
ได้
การเล่นวอลเลย์บอล ได้เรียนการ under การเสิร์ฟ ทักษะการเล่นอีกหลาย ๆ อย่าง การเรียนพละคือการออกกำลังกายอย่างหนึ่ง เพราะบางคนไม่ได้มีเวลาออกกำลังกาย เลย ได้ออกกำลังกายไปในวิชานี้ด้วย ขอบคุณค่ะ
ในรายวิชาสุขศึกษาหนูได้รู้เกี่ยวกับระบบไหลเวียนเลือดและระบบขับถ่าย และเรื่องการมีเพศสัมพันธ์ การนำไปใช้ในรายวิชาสุขศึกษา ใช้ในชีวิตประจำวัน รู้ว่าระบบไหลเวียนเลือดเป็นอย่างไร และระบบขับถ่ายเป็นอย่างไร และรู้ว่าไม่ควรมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควร ขอบคุณค่ะ
ในรายวิชาศิลปะ ในเทอมนี้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการวาดภาพเสมือน และการปั้นต่างๆ การปั้นนั้นเราได้ปั้นนูนต่ำและนูนสูง โดยใช้ดินน้ำมันในการปั้น และเราได้ฝึกการวาดภาพเสมือน เราสามารถนำผลงานพวกนี้ไปต่อยอดเป็นรายได้ได้ และสามารถนำไปทำธุรกิจได้ค่ะ
วิชาดนตรี ฉันได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเล่นดนตรีให้ตรงตามโน้ตและจังหวะ ได้รู้จักกับเครื่องดนตรีไทยและสากล รู้จักกับเครื่องดนตรีแต่ละชนิด เช่น เครื่องดีด สี ตี เป่า การนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน เราสามารถเล่นดนตรีเพื่อความผ่อนคลาย หรือเพื่อฝึกสมาธิ และยังสามารถทำงานหาเงินจากการเล่นดนตรีได้ด้วย ขอบคุณครับ
การทำอาหาร อาหารห้าหมู่ และการเลี้ยงสัตว์ วิธีการนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน สามารถประกอบอาหารได้อย่างปลอด ถูกต้องและปลอดภัย สอง ทำธุรกิจ ในการรับจ้างทำสะอาดได้ทำความสะอาดได้ครับ
English language, I learned about grammars like past simple, present perfect, and more. I got to practice speaking, reading, and writing in English. I got to play a game called Bamboozle and answer questions in the game. I can use English to communicate with foreigners correctly by using grammar and correct words. I can also use for education, like reading, learning online, and developing myself. Thank you.
English grammar, I learned about grammar such as past simple, present simple, present perfect, and other. How to use it in our daily life. We can use it in work and can use it to communicate with foreigner. Can and can speak correctly and use it in correct way.
In English for Math subject, I learn about L C M and H C F. Also, finding the sum L C M and H C F and solving the question. I learn about fraction. The last one, I learn about data presentation. I can use knowledge gained to calculate, buying things to think and calculate in daily life. Thank you.
In English for Science subject, I learn about the body system, such as the brain controls our thoughts and memories. And I learn about many ways to use the knowledge in our life, such as when you are sick, you know what's the cause of it and how to take care of ourselves properly. Thank you.
ในวิชา Math Outside the Box พวกเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการวาดภาพสามมิติ สามเหลี่ยมปาสคาล และเกณฑ์ ยี่สิบสี่ การนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน สามารถใช้ในการวาดรูปสามมิติในการหารายได้ และสามารถนำทุกอย่างที่เรียนมาไปสอนคนอื่นได้ครับ ขอบคุณครับ
สิ่งที่ได้เรียนรู้ในวิชาอ่านเขียนสะท้อนคิด ผมได้เรียนรู้เกี่ยวกับการพาดหัวข่าว การเขียนข่าว และการวางแผนอนาคตของตัวเอง การนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน การสื่อสารและการเรียบเรียงข้อมูล ขอบคุณครับ
ในวิชาภาษาจีนหนูได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสารประโยคต่างๆ เช่น 你喜欢吃什么 คุณชอบกินอะไร 我喜欢吃面条 ฉันชอบกินบะหมี่ การนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน เช่น สามารถพูดคุยกับคนจีนในเรื่องต่างๆได้ เช่น การถามทาง การสั่งอาหาร และอื่นๆ ขอบคุณค่ะ
ในวิชาวิทย์อัจฉริยะ หนูได้เรียนรู้เกี่ยวกับระบบหายใจและกระบังลม เช่น เวลาเราหายใจเข้ากระบังลมจะยกตัวลง ส่วนในเวลาเราหายใจออกกระบังลมจะยกตัวขึ้น และได้เรียนรู้เกี่ยวกับเส้นเลือดต่างๆ พันธุกรรม และระบบย่อยอาหาร เราสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ เพราะเราได้รู้เกี่ยวกับร่างกายตัวเองและรู้จักทะนุถนอมมันด้วยการออกกำลังกายและกินอาหารที่ดี ขอบคุณค่ะ
I learned about verb three, like item form. I learned how to use perfect. I learned to use when and why. I learned to speak English and writing sentence with will and going to how to use we can use read a book English and talk with foreigner clearly. Thank you.
วิชา Science for Fun ผมได้เรียนรู้เกี่ยวกับค่า บี เอ็ม ไอ ซึ่งค่า บี เอ็ม ไอ จะบ่งบอกต่างๆ เช่น ผอมเกินไป อ้วนเกินไป หรือโรคอ้วน ซึ่งการนำไปใช้ในชีวิตประจำวันคือการดูว่าอ้วนไปหรือผอมไป ซึ่งจะได้รู้ว่าควรกินเพิ่มหรือกินลดลงขอบคุณครับ
เรียนรู้ในวิชาพัดเพ คือเราได้เรียนรู้ภาษาอังกฤษผ่านการเล่นเกม แถมยังได้เรียนรู้แกรมมาผ่านการเล่นเกมอีกด้วย เราสามารถนำแกรมมาไปใช้ในชีวิตจริงได้ ขอบคุณครับ ได้เรียนรู้ในวิชาพัดเพ คือเราได้เรียนรู้ภาษาอังกฤษผ่านการเล่นเกม แถมยังได้เรียนรู้ grammar ผ่านการเล่นเกมอีกด้วย เราสามารถนำ grammar ไปใช้ในชีวิตจริงได้
นอกเหนือจากรายวิชาที่เด็กๆนำเสนอแล้ว เด็กๆยังได้เรียนรู้กับผู้เชี่ยวชาญ ทางด้านคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ภาษาอังกฤษ และภาษาไทย ในรายวิชา Intensive Subject ด้วยนะคะ Intensive Subject เป็นรายวิชาที่เด็กๆ ได้เตรียมความพร้อมทางด้านวิชาการ สู่ระดับชั้นมัธยมศึกษาค่ะ นอกจากนี้เด็กๆ ได้เข้าร่วมกิจกรรมโครงการต่างๆ ของทางโรงเรียน เพื่อพัฒนาทักษะ soft skill และอื่น ๆ ด้วยนะคะ
ต้องขอขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านที่สนับสนุนนักเรียน และส่งเสริมทักษะทางด้านวิชาการ ทางคุณครูประจำชั้นได้สนับสนุนนักเรียนให้เข้าร่วมกิจกรรมของทางโรงเรียนตามความสนใจ ทั้งนี้เป้าหมายไม่ใช่การได้รับรางวัล แต่เพื่อช่วยให้นักเรียนค้นพบความถนัดและศักยภาพของตนเองครับ สำหรับวิดีโอประมวลผลการเรียนรู้ในภาคเรียนที่ หนึ่ง ขอจบการนำเสนอ และเชิญทุกท่านร่วมแลกเปลี่ยนกับคุณครูประจำชั้น ถึงเป้าหมายในภาคเรียนที่ สอง ของเรา ขอบคุณครับ